สำหรับการแสดงในชุดภูแสงแย่งค่ำโดยเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีอำนวยการแสดงโดยท่านอุไรรัตน์น้อยสุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี
คณะผู้ฝึกซ้อมนะครับนางโยสิตาสังเกตการกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีครับนางกัลยากรสังเกตการครูโรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคารนางสาววิภาวรรณจตุวัฒน์ครูโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผลครับ
และที่สำคัญค่ะผู้นำขบวนฟ้อนในวันนี้คือท่านภูนสุขภูสมปองรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่สายตาของท่านผู้มีเกียรตินะคะก็เป็นขบวนเทียนนะคะโดยนายช่างเทียน ซึ่งเป็นนายทหารหญิงด้วยนะคะเป็นนายช่างเทียนของวัดมหาวนารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะคะเป็นเทียนขนาดใหญ่ประเภทติดดินนะคะกว่า2 ล้านชิ้น